สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ช้อปปิ้งอีกแล้ว อาทิตย์นี้ว่าจะไม่ช้อปปิ้งนะ ก็ช้อปปิ้งอีกจนได้ ดูซิว่าเราได้อะไรมากันมาบ้าง เขาบอกว่าก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดก่อนใช่ไหม พี่แพทต้องเช็ดก่อนนะ ได้อะไรมา บอกว่าคราวที่แล้วไม่ได้เช็ดหรอก อันนี้จะเช็ดสักหน่อยนะ กระดาษแอลกอฮอล์ ยังมา สะสมอะไรรู้ไหม เขา save อะไรกัน ข้าวอาหารแห้ง ข้าวอาหารแห้ง ข้าว เออพูดวนไปวนมาอีกแล้ว เขา save พวกเครื่องกระป๋อง ข้าวสารอาหารแห้ง ยังไม่ทันกินเลยเมาแล้ว ใส่เมาแต่เมื่อคืน ไอเรานี่ save ไวน์ รอไวน์สักหกขวด size family ชอบกินยี่ห้อเนี้ย อร่อยดี 10 เหรียญเองถูก รวมภาษีด้วยแล้ว 10 เหรียญนะ บวก tax บวกภาษีแล้ว 10 เหรียญซื้อมาหกขวดเลย ดูซะก่อนกลัวไม่อิ่ม แล้วก็ พวกเครื่องดื่ม ชอบกินอันเนี้ย เอาไปผสมไอ้วอดก้า แล้วก็ตากิล่ากินอร่อยดี เนี่ย <laughs> มันออกแล้วก็บีบมะนาวใส่เกลือใส่มะนาวอร่อย เดี๋ยวจะใส่ตู้เย็นไว้และนี่ก็โซดา ชอบดื่มโซดา เพราะว่าอากาศร้อนๆเนี่ย มันมีน้ำตาลดีก็มันก็ซ่าๆ ก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เวลาอากาศหน้าร้อนอากาศร้อนๆมันก็โอเคอยู่นะ ซื้อมาเนี่ยสามแพ็คเนี่ยไปเซฟเวย์ซื้อของไม่นานหรอกไปเข้าคิวต่อแถวนานๆสามแพ็ค10 เหรียญแพ็คหนึ่งมันมี60เนี่ยแพ็คหนึ่งมี10 12 12กระป๋องสามแพ็คเนี่ย10 เหรียญแพ็คหนึ่งมี10กระป๋อง11 12กระป๋องโหลหนึ่งแหละ ซื้อมาซื้อก็เลยซื้อมาสามอันหนึ่งเลย เอาแช่ตู้เย็นไว้มากินอะไรเย็นๆ ชอบกินชอบดื่มโซดา ไม่ค่อยชอบดื่มน้ำโค้กเท่าไหร่ มันหวาน โซดามันจะดีกว่า เดี๋ยวเราจะเอาไปวางไว้หน้าตู้เย็นตู้เย็นใบเล็กแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะแช่หนัก เอาวางไว้ก่อนเตรียมแช่ เตรียมแช่ แล้วก็ไวน์นะ เห็นไวน์ไหม สองขวด สาม ตุนอะไรรู้ไหม ตุนไวน์ หกขวดเลย ล่อมาหมดร้านเลย ซื้อเข้ามาหมดร้านเลย คาบานี ซื้อมาหมดร้านเลย ขวดละ 10 เหรียญ 10 เหรียญบ้านเราก็ 350 เนาะ ไวน์ขวดละ 350 บาท ไม่แพงหรอก ดื่มไวน์ไม่แพงหรอก ดื่มไวน์ถูก ไวน์แพงไม่ดื่มอย่างนี้ได้เหรอ จนตายเลย ใช่ไหม เช็ดทำความสะอาดนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปไว้ตรงเคาน์เตอร์ ตรงบาร์ บาร์แพท มีแต่เหล้าแต่เบียร์แต่ไวน์ตรงนั้นน่ะ คนขี้เมา บอกว่าไม่มีข้าวสารกินไม่เป็นไรนะ ไม่มีไวน์กินนี่ลงแดงตายแน่ เขาบอก ตายยังเขียด กล้วย ซื้อมาทำอะไรรู้ไหม เค้กกล้วยหอม จัดไป เค้กกล้วยหอม เช็ดก่อน เค้กกล้วยหอม กล้วยหอมนี่พาวเขาขายเป็นพาวนะที่เนี่ย พาวละ 99 เซนต์ ตกครึ่งกิโลก็ 30 บาทแหละ ประมาณนี้ กิโลละ 60 60 บาทบ้านเรา สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นี่ต้องเอาไปล้าง 4 เหรียญ 99 สตรอเบอรี่ กี่พาวอ่ะ โอ้ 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 หก หก ตกไปไหนแล้ว เดี๋ยวล้าง สตรอเบอรี่ต้องล้าง วางไว้นี่ ผัก ข้าวโพด ข้าวโพดกี่บาทไม่รู้ ไม่ได้ดูราคา แต่ว่าคงไม่แพงหรอก อยากกินอ่ะ อยากกินข้าวโพดต้ม ซื้อข้าวโพดมาต้มกิน ถุงนี่จะทิ้งเลยนะ เขาไม่ให้ใช้ถุง เขาไม่ให้เอาถุงเก่าไปใช้อ่ะ เขาให้ใช้ถุงใหม่ตลอดเลย เขากลัวเชื้อ เขากลัวเชื้อแบบ เชื้อไวรัสมันอยู่ในถุง เพราะว่าเขาก็เลยไม่ให้ใช้ เช็ดหน่อย ผัก ซื้อมาปั่น ผักนี่ก็ 5 เหรียญ 150 บาทบ้านเรา ผัก แพทกินน้ำผักปั่นทุกวันเนี่ย ไม่มีน้ำผักกินนี่ตายแน่เลย ลงแดงตาย เหมือนไม่มีไวน์ ไม่มีน้ำผักในตายอย่างเดียวแพทอะ ตายอย่างเดียว ไม่เหลืออะไรแหละชีวิตนี้ ถุงนี่จะเอาทิ้งนะ ไม่ใช้ต่อ บอกมันเชื้อไวรัสเราก็ไม่ใช้ พิโก้ พิโก้ นี่พิโก้ โอ้ย ใหญ่ พิโก้ก็คืออะไรอ่ะ แตงกวาดอง ซื้อมาให้คุณชาย KEVIN ด้วย พิโก้ กินกับไข่เจียว กินกับข้าว กินอะไรก็อร่อย โก้ เดี๋ยวต้องเปิดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ วิธีเปิดของแพทก็คือ เปิด เปิดแล้วก็ไปใส่ตู้เย็น ไข่ไก่เรามีแล้วเราไม่ต้องซื้อ เหลือแผงหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเข้าไปต่อคิวเข้าซื้อไข่ ข้าวโพด ฝักละ69 เซนต์ฝักละ15 เหรียญนะ15 เหรียญ เออ15 บาท ซื้อมาสี่ฝัก เดี๋ยวจะต้มข้าวโพดกิน มีทั้งข้าวโพดเหลืองข้าวโพดขาว เดี๋ยวจะต้มข้าวโพดกินกันแล้วงานเนี้ย น้ำตาล ขาดไม่ได้ ชอบทำขนม ตอนนี้อยู่บ้านทำขนม ไอ้นี่คัพเค้กไอ้เนี่ยถ้วยเค้กอะซื้อมาทำเค้กกล้วยหอม ไอ้นี่ coconut จะซื้อมาทำวุ้นกะทิครับ มะนาว ต้องล้างก่อน ใส่ตู้เย็นเขาให้ล้างก่อนก็ล้าง อันนี้กลิ่น butter ซื้อมาใส่เค้กกล้วยหอมมาเลยกลิ่น butter ทิ้งไป อันนี้ก็คือส้มครับส้ม ส้มนี่ทำไมอ่ะ มีเชื้อไวรัสอยู่ไหมเนี่ย เช็ด มีเปล่าเชื้อไวรัสโอ้อยู่ยากทุกวันเนี้ยบ้านเมือง ไปซื้อของทีก็หมด เดี๋ยวนี้ไปซื้อของนะ หมดไปวันหนึ่งแหละ ไปซื้อของไปต่อคิวเข้า กว่าจะซื้อเสร็จต่อคิวจ่ายเงินกว่าจะนั่นเสร็จนู่นนี่ อันไหนที่มันสะดวกสบายหน้าบ้านนะเอาไว้เลย อย่าไปเข้าคิวแบบร้านที่มันนี่เลยโหงั้นปวดหัวตายเลยเช็ด เช็ดพอมันเป็น อันนี้ไม่ใส่ตู้เย็นนะถ้าใส่ ส้มนี่ใส่ตู้เย็นไหมไม่ต้องใส่หรอกมั้งมันจะเสียก่อน ส้มนี่เอาใส่ตู้เย็นมันเปรี้ยวไงมันเย็นแล้วมันเปรี้ยวอ่ะมันไม่หวานแพ็คเอาไว้ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวกินอาทิตย์หนึ่งก็หมดแล้วไม่น่าจะเน่านะ ไม่น่าจะเน่า น่าจะหมดภายใน1 อาทิตย์อ่ะจ้ะไม่น่าจะเสียไม่น่าจะเน่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวเรามาล้างสตรอเบอรี่กันดีกว่า มาล้างสตรอเบอรี่กัน ดูสตรอเบอรี่แพทซะก่อน เดี๋ยวมาล้างผักกัน เดี๋ยวขั้นแรกเราก็ต้องเฮ้ยชีวิตเนี่ยเนาะล้างมันถ่ายน้ำกล่องนี้ทิ้งไป กล่องนี้ทิ้ง สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ล้างสตรอเบอรี่เสร็จแล้วก็ล้างมะนาวด้วย ต้องล้างมะนาวด้วย หวานหรือเปล่าไม่รู้สตรอเบอรี่ฉันเนี่ย ล้างไปให้มันสะอาดสะอ้าน สองสามน้ำก็ล้างไป ล้างไปเลยสองสามน้ำ ข้าวโพดเราเป็นไงข้าวโพด เห็นไหมข้าวโพด เดี๋ยวจะต้มข้าวโพดกิน ต้มทั้งเปลือกไงอร่อย เอาออกเถอะเปลือก มันเยอะ โพดเหลือง อยากกินข้าวโพดแบบบ้านเราเนาะ เหลืองๆ แบบฝักใหญ่ๆ อ่ะ ที่นี่มันหากินยาก ไม่มีอ่ะ มีแต่แบบนี้แหละ มีแต่แบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาล้างมะนาวกัน นี่ลองเอามะนาวมาล้าง ล้างมะนาว ก่อนจะใส่ตู้เย็น ไม่รู้ใครจับบ้างเนาะ ก็ล้างไป ล้างน้ำร้อนนะ ฆ่าเชื้อโรค ล้างมันน้ำร้อนไปเลย ล้างทุกอย่าง ล้างทุกอย่าง ล้างน้ำร้อนมันไปเลย ฆ่าเชื้อโรค มะนาวนี่แพทซื้อมาทำอะไรรู้ไหม ทำไมซื้อมาเยอะ ซื้อมาใส่น้ำผักปั่นนั่นแหละ แล้วก็อีกทีนึง ข้าวโพดก็ล้างก่อน ต้ม ต้มน้ำร้อนอยู่แล้วแหละ มาดูข้าวโพดนี้ดีกว่า ฝักละ ข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดขาว อันนี้ฝักละ อันนี้ถูก ข้าวโพดไม่ถูก อร่อยเปล่าไม่รู้ ดูสิเนี่ย แกะออกมาเป็นนี้ โอ้ ไม่น่ากินเลยเนาะ ข้าวโพดเหลืองน่ากินกว่า เดี๋ยวต้มข้าวโพดใส่เกลือหน่อย แซ่บๆ เลย คิดถึงบ้าน สมัยก่อนพ่อปลูกข้าวโพดนี่แหละ ก็เอามาต้มกิน ไปหักมาต้มกิน พอมันแก่แล้วก็ไปหาหักข้าวโพดมาต้ม แซ่บหลาย นี่ โพดขาว แต่แพทชอบกินข้าวโพดเหลืองมากกว่า ข้าวโพดเหลืองจะอร่อยกว่า มันหวานกว่าไง ข้าวโพดขาวมันดอกจืดๆ เดี๋ยวจะหัดทำ โทรไปหาแม่มาเมื่อเช้า ขอสูตรไอ้นี่ สูตรทำวุ้นกะทิ ทำยังไงให้อร่อย ได้สูตรจากแม่มาแล้ว ยายติ๋ม ยายติ๋ม ได้สูตรจากยายติ๋มมาแล้ว เดี๋ยวจะมาทำวุ้นกะทิ วุ้นกะทิที่มันเป็นสองชั้น สมัยก่อนแม่ก็ชอบทำไปวัด มันอร่อยมาก คิดถึงตอนเป็นเด็กๆ แม่ทำวุ้นกะทิไปวัดแล้วอยากกินอ่ะ ทำไม่เหมือนแม่ทำ โทรไปถามแม่ แม่เขาก็บอกว่า โอ้ นานแล้วกูก็ลืมว่ะ เดี๋ยวจะใส่นู่นใส่นี่อยู่ เดี๋ยวบอกสูตรมาแล้ว แต่เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวล้างผักล้างอะไรได้ เดี๋ยวจะต่อด้วยคลิปทำวุ้นกะทิให้ดู เดี๋ยวแพทจะต้มข้าวโพดก่อน ล้างแล้วก็ต้ม ต้มข้าวโพดกินก่อน เสร็จแล้วก็จะทำวุ้นกะทิ เดี๋ยวขอตัวต้มข้าวโพดก่อนนะ แล้วไปเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย